นิทานเรื่องจอมโจรกับชายไร้ค่า ณ ชายป่าเปลี่ยว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง นามว่าเมฆ เขากำลังเดินเหม่อลอยไปตามทาง มีสีหน้าอมทุกข์ และไร้ซึ่งความหวัง ในใจคิดเพียงแต่ว่า จะยุติชีวิตอันแสนจะไร้ค่าของตนเองให้สิ้น เมฆก้าวเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ หน้าผาอันสูงชัน เบื้องล่างคือความมืดมิดที่รอคอย ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงฝีเท้า ดังมาจากด้านหลัง เมฆหันไปมองอย่างเฉยชา พบกับร่างใหญ่ สวมชุดดำทะมึน ปิดบังใบหน้า ถือมีดพร้าขนาดใหญ่ แววตาที่ส่องประกายในความมืด บ่งบอกถึงความดุร้าย ชายผู้นั้นคือ ดำ โจรจอมโหด ที่เลื่องชื่อลือชาในแถบนี้ หยุดอยู่ตรงนั้น ดำตะคอกเสียงห้าว ส่งทรัพย์สินของแกมาให้หมด เมฆมองดำด้วยแววตาว่างเปล่า เขาไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เอาไปเลย ชีวิตของฉัน เมฆพูดด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ พร้อมกับก้าวถอยหลังเข้าใกล้ขอบหน้าผา ดำชะงักไปเล็กน้อย ไม่เคยมีเหยื่อรายไหน กล้าท้าทายเขาแบบนี้ แกคิดจะทำอะไร ดำถามอย่างไม่แน่ใจ ก็สิ่งที่แกต้องการไง เมฆยิ้มหยัน ชีวิตที่ไร้ค่านี้จะเอาไปก็ได้ ดำจ้องมองเมฆอย่างพิจารณา แววตาของเมฆไม่ใช่แววตาของคนกลัวตาย แต่เป็นแววตาของคนที่หมดสิ้นทุกอย่าง ดำรู้สึกแปลกใจ เขาเคยเจอแต่คนที่ดิ้นรนขอชีวิต แต่ไม่เคยเจอคนที่ยื่นชีวิตให้ง่ายๆเช่นนี้ แกมีปัญหาอะไร ดำถามอย่างไม่คิดว่าคำถามนี้จะหลุดออกจากปากตัวเอง เมฆถอนหายใจเฮือกใหญ่ มันไม่สำคัญหรอก แค่คนไร้ค่าอย่างฉันไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไป ดำนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองไปที่หน้าผาเบื้องล่าง แล้วหันกลับมามองเมฆ ถ้าอย่างนั้น แกก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหม เมฆพยักหน้า งั้นก็ดี มานี่สิ ดำพูดพลางเก็บมีดพร้าลง เมฆเลิกคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัย เมฆเดินตามดำไปอย่างงงๆ จนมาถึงเพิงพักเล็กๆกลางป่า ดำจุดกองไฟให้ความอบอุ่น แล้วนั่งลงข้างๆเมฆ เล่ามาสิ ดำพูด ทำไมถึงคิดสั้น เมฆลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เริ่มระบายความในใจ เขาเล่าเรื่องราวความผิดหวังในชีวิต การงานที่ล้มเหลว ความรักที่พังทลาย และหนี้สินที่ท่วมหัว จนหมดสิ้นความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ดำนั่งฟังอย่างเงียบๆ ไม่ได้ขัดจังหวะ หรือแสดงท่าทีรังเกียจใดๆ เมื่อเมฆเล่าจบ ดำก็ถอนหายใจ แกคิดว่าแกแย่คนเดียวเหรอ ดำถาม ชีวิตฉันก็ไม่ได้สวยหรูนักหรอก ดำเริ่มเล่าเรื่องราวของตนเอง เขาเคยเป็นคนดี มีครอบครัว แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่าง และจำใจต้องมาเป็นโจรเพื่อเอาชีวิตรอด บางทีการมีชีวิตอยู่ต่อไปก็ไม่ได้แย่เสมอไปหรอกนะ ดำพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงกว่าปกติ อย่างน้อยแกก็ยังได้หายใจ ยังได้เห็นดวงจันทร์ ยังได้ยินเสียงลมพัด เมฆเงยหน้ามองดวงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แกคิดว่าฉันควรจะทำยังไงต่อไป เมฆถาม ดำยิ้มเล็กน้อย ลองใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าดูสิ แกไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในเพิงพัก เมฆตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ต่างไปจากเดิม เขาไม่ได้รู้สึกหนักอึ้งเหมือนเมื่อคืน ดำเตรียมอาหารง่ายๆไว้ให้ เมฆกินอย่างเอร็ดอร่อยเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน แล้วแกจะไปไหนต่อ ดำถาม เมฆส่ายหน้า ฉันไม่รู้ ถ้าอย่างนั้น ทำไมไม่ลองเริ่มต้นใหม่ที่ไหนสักแห่งล่ะ ดำเสนอ มีที่แห่งหนึ่งที่ฉันรู้จัก มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลผู้คน คนที่นั่นเป็นคนดี และพวกเขาต้องการแรงงาน เมฆมองหน้าดำอย่างไม่แน่ใจ แต่ฉันจะไปได้อย่างไร ดำยื่นถุงเงินเล็กๆให้เมฆ นี่คือเงินที่ฉันปล้นมาได้บางส่วน เอาไปเป็นค่าเดินทางและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมฆรับเงินมาด้วยความตกใจ แต่นายเป็นโจรนะ ดำหัวเราะ ฉันก็แค่คนคนหนึ่ง ที่พยายามเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้ายนี้ บางทีการได้ช่วยใครสักคนก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นได้ เมฆมองถุงเงินในมือ แล้วมองไปที่ดำ แววตาของจอมโจรโหดเมื่อคืนนี้ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับมีแววตาแห่งความเมตตาซ่อนอยู่ เมฆเดินทางตามที่ดำแนะนำ จนมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา ผู้คนในหมู่บ้านเป็นมิตรและใจดี พวกเขาต้อนรับเมฆอย่างอบอุ่น เมฆเริ่มชีวิตใหม่ที่นั่น เขาทำงานหนัก เรียนรู้ที่จะปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน ด้วยความขยันขันแข็งและมีน้ำใจ เมฆก็กลายเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน วันเวลาผ่านไป เมฆค่อยๆลืมเลือนความทุกข์ระทมในอดีต เขายิ้มได้ หัวเราะได้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เขาตระหนักว่าชีวิตไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด และยังมีสิ่งสวยงามอีกมากมายที่รอให้เขาค้นพบ เมฆไม่เคยลืมดำ โจรจอมโหดที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เขาได้ส่งจดหมายไปขอบคุณดำหลายครั้ง แต่ไม่เคยได้รับการตอบกลับ หลายปีผ่านไป เมฆได้กลายเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่งและมีความสุข เขาแต่งงานมีครอบครัวที่น่ารัก วันหนึ่ง ขณะที่เมฆกำลังทำงานอยู่ในไร่ ก็มีชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ชายชราคนนั้นผอมโซ และใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย แต่แววตานั้นคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ เมฆจ้องมองชายชราคนนั้น แล้วความทรงจำเก่าๆ ก็ผุดขึ้นมาในใจ ดำใช่ไหม เมฆถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชายชราพยักหน้า พร้อมรอยยิ้มจางๆ ฉันเอง เมฆโผเข้ากอดดำแน่น นายหายไปไหนมา ทำไมไม่มาหาฉันเลย ดำเล่าว่า หลังจากที่ช่วยเมฆแล้ว เขาก็เดินทางไปเรื่อยๆ พยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ชีวิตของโจรก็ไม่ใช่เรื่องง่าย สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะมาใช้ชีวิตอย่างสงบในป่า เพื่อชดใช้กรรมที่เคยทำไว้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่า นายจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ดำพูด พลางมองไปรอบๆหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสุข ดีใจด้วยนะ เมฆพาดำไปพักที่บ้าน เลี้ยงดูดำอย่างดีที่สุด เมฆตระหนักได้ว่า แม้คนคนหนึ่งจะเคยทำผิดพลาดมามากแค่ไหน แต่ก็สามารถกลับตัวเป็นคนดีได้ และความเมตตาเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนได้ไปตลอดกาล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความหวังมีอยู่เสมอ แม้ในสถานการณ์ที่มืดมิดที่สุด และบางครั้ง ผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือเรา อาจจะไม่ใช่คนที่เราคาดคิดเสมอไป